ส่วนเรื่องของการยุบพรรคค่ะ ปรากฏว่ามีนะคะ อาจารย์ณัฐพรโตประยูรนี่แหละออกมาเขียนเอาไว้เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการยุบพรรคค่ะ โดยเฉพาะกับการยุบพรรคการเมืองในเยอรมนีซึ่งเข้ามามีเอี่ยวนะคะแสดงการคัดค้านการยุบพรรคก้าวไกลนี่แหละเพราะฉะนั้นนะคะทางดร.ณัฐพรโตประยูรเนี่ยก็ออกมาบอกเอาไว้เลยว่า ในประวัติศาสตร์การยุบพรรคการเมืองของเยอรมันที่เคยได้รับผลร้ายจากการที่พรรคการเมืองมีสิทธิเสรีภาพมากเกินไปเพราะพรรคการเมืองจะแฝงตัวเข้ามาตามวิถีทางแห่งรัฐธรรมนูญเพื่อทำลายประชาธิปไตยเช่นกรณีพรรคสังคมนิยมแห่งชาติหรือว่านาซีที่ได้รับเสียงข้างมากจากประชาชนแต่การดำเนินการเป็นผลร้ายกับประชาธิปไตยจึงถูกศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบตามมาตรา 21 วงเล็บ 2 ว่าไม่ว่าโดยเป้าหมายของพรรคการเมืองเมื่อพิจารณาจากพฤติกรรมของพรรคของบรรดาผู้ที่ฝักใฝ่ในพรรคแล้วพรรคการเมืองใดมีความมุ่งหมายเพื่อขัดขวางการปกครองในระบอบประชาธิปไตยหรือว่าเป็นภัยต่อการดำรงอยู่ของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีพรรคการเมืองนั้นขัดรัฐธรรมนูญ และกฎหมายให้อำนาจองค์กรที่จะตัดสินเรื่องนี้ค่ะก็คือศาลรัฐธรรมนูญแห่งสหพันธ์เป็นผู้พิจารณาพิพากษาปัญหาขัดรัฐธรรมนูญนี้เพราะฉะนั้นการยุบพรรคการเมืองนะคะการยุบพรรคการเมืองในประเทศเยอรมันเนี่ย จะตัดสินเรื่องนี้นะคะและกระทำก็ต่อเมื่อต้องปกป้องคุณค่าสำคัญ2ประการคือ 1 ระบอบประชาธิปไตย 2 การดำรงอยู่ของรัฐซึ่งหลักเกณฑ์การพิจารณาและอุดมการณ์ของพรรคการเมืองที่ขัดต่อหลักพื้นฐานตามคำอธิบายของศาลรัฐธรรมนูญว่า แม้พรรคการเมืองใดจะมีความเชื่อในทฤษฎีมาร์กซิสและเลนินซึ่งเป็นทฤษฎีที่ปฏิเสธระบอบการปกครองตามรัฐธรรมนูญนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าพรรคการเมืองนั้นเป็นพรรคที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญตราบจนกระทั่งพรรคการเมืองดังกล่าวเนี่ยลงมือใช้กำลังเข้าต่อสู้หรือกระทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองที่เป็นอยู่จึงถือว่าไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ และที่ทางดร.ณัฐพรเนี่ยยกเอาประวัติการยุบพรรคในประเทศเยอรมันก็เพียงแต่จะชี้ให้เห็นว่ากลุ่มบุคคลที่ไปพบปะกันที่สถานทูตเยอรมันเนี่ยพวกเขาอาจจะไม่รู้ว่าการยุบพรรคการเมืองประเทศเยอรมันเองเป็นหลักกฎหมายต้นแบบค่ะที่ยอมรับในระดับสากลนี่แหละค่ะก็เรียกว่าเป็นโดมิโนที่พุ่งกลับไปที่ตัวของเยอรมันที่ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านการยุบพรรคเนี่ยนะคะจริงๆแล้วประเทศของตัวเองนั่นแหละเป็นต้นแบบในการยุบพรรคการเมืองค่ะ